ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนอนหลับหรือเปล่าครับคืนนี้
อืม
ถ้านอนไม่หลับ ลุกขึ้นมานะครับ ชมรายการ
ยี่สิบห้านของเรานี่เองนะคะ
ยี่สิบห้านครับ แล้วเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกลางคืนอันหลากหลาย
ใช่แล้วค่ะ
มาเล่ามาสู่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้รู้เหมือนอย่างเรื่องของเพลง
เพลง
สองเพลงนี้
ใช่ค่ะเพลงเพราะมาก
ซึ่งเกิดจากคนที่นอนไม่หลับ
ใช่ค่ะ
คือเพลงแรกเป็นเพลงฝรั่งของพวกอิตาเลียนเป็นมหาอุปรากร เพลงนั้นก็ชื่อ Nessun นะครับชื่ออาจจะยากหน่อย
เรียก เรียกยากจังเลยคุณอาค่ะ
Nessun Dorma นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่า never sleep
Sleep ค่ะ
ครับและคนที่ร้องคือ พาวาโรติ เช่นเดียวกันก็ท่านผู้ชมก็ได้ฟังเพลงบุหลันลอยเลื่อน ด้วยการบรรเลงด้วยซอสามสาย
อืม Amazing มาก
เสมือนกับสมัยที่รัชกาลเก้ารัชกาลหม่อม รัชกาลที่สอง
ที่สองเลยค่ะ
ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมาเพราะว่า
สองร้อยปีแล้วเนาะคุณอาเนาะ
ครับสองร้อยปีแล้ว
โอ้โห
เพียงเพราะว่าท่านทรงบรรทมหลับไปแล้วก็
ตื่นขึ้นมา
บรรทมตื่นขึ้นได้ยินเสียงดนตรีลอยมาจากท้องฟ้า มองไปดูบนท้องฟ้าเห็นพระจันทร์กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า ลอยเลื่อนเงี้ยเลื่อนไป
ค่ะ แล้วก็เลย
ความไพเราะของบุหลันลอยเลื่อนเนี่ย เป็นความไพเราะแบบไทยๆเช่นเดียวกับความไพเราะของเพลงอิตาลีก็เขาก็เลาะไพเราะแบบอิตาเลียนเขานะครับก็ว่ากันไปและทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือเรื่องราวของคนนอนไม่หลับ
ค่ะ เหมือนกันค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับในยามค่ำคืน ซึ่งเราจะพยายามเอาเรื่องราวเหล่านี้มาบรรจุไว้ในรายการ
ค่ะ
ยี่สิบห้า น
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่ามีคนจำนวนมากในโลก ที่นอนไม่หลับ
ที่นอนไม่หลับ
แล้วก็ในคนจำนวนเหล่านี้นะครับ
ใช่
ใช้เวลานอนไม่หลับเนี่ยหมดสิ้นไปอย่างไม่มีคุณค่าจึงอยากจะฝากให้คนนอนไม่หลับทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมเรียกว่า ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านอ
น นี่นะครับ
ใช่แล้ว
ลองคิดดูนะครับว่าเราจะทำเวลา ยี่สิบห้า น ให้มีประโยชน์กับ
ประโยชน์ยังไง นะคะ
สังคมตัวเองหรือว่าโลกนี้อย่างไรครับด้วยการผลิตผลงานมาใครแต่งเพลงเป็นก็แต่งเพลงใครเขียนหนังสือเป็นก็เขียนหนังสือใครประดิษฐ์คิดค้นอะไรขึ้นได้ก็ประดิษฐ์คิดค้นได้ส่วนใหญ่คุณอ้อครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะสังเกตครับนักประดิษฐ์ทั้งหลายในโลกส่วนใหญ่ทำงานในตอนกลางคืน
ใช่ค่ะเขาเหมือนจะมีไอเดียในตอนกลางคืนนี่บรรเจิดยังไงไม่รู้ค่ะคุณอาค่ะ
เพราะว่ามันเงียบ
มิสอ๋อสงบ
มันสงบ ความเงียบทำให้เกิดพลัง พลังทำให้เกิด
สมาธิด้วยหรือเปล่าคะที่ทำให้ในการคิดงานดีๆเนาะ
สมาธิทำให้เกิดพลังนะฮะ ก็เมื่อเกิดพลังมีสมาธิ
ค่ะ
ความสำเร็จก็เกิดขึ้นมาทันที
อื
นี่แหละครับ
มอย่างนี้นี่เอง
คือสิ่งที่เราต้องการให้รายการ ยี่สิบห้า นเป็นรายการที่สร้างสรรค์ไม่ใช่ให้เป็นรายการที่คุณจะหลับไหล
ค่ะ
ในเวลาที่คุณอาจจะสามารถทำงานได้ในเวลานี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รายการ ยี่สิบห้า นของเรา จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันจันทร์
พุธศุกร์ค่ะ
พุธและศุกร์
ใช่ค่ะเวลาของเรานะคะจะเป็นเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
ครับทางสถานี
ค่ะสถานีของเรานะคะสยามสปอร์ตนิวนี่เองนะคะ
ครับ
TrueVision เก้าสิบห้า นะคะอย่าลืมนะคะติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ
รายการดีๆแบบนี้
สำหรับคืนนี้
ค่ะ
รายการ 25 น.ครับก็ต้อง ขอให้คุณท่านผู้ชมทั้งทุกท่านนะครับ
ค่ะ
นอนหลับให้สบายเพราะตอนนี้แหละครับเป็นเวลาที่เราจะกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ